ครับผมในขณะนี้พิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านในสภาเรียนเชิญท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2ครับท่านภราดรปริศนานันทกุลนะครับได้ร่วมแสดงความยินดีและถ่ายภาพร่วมกันกับท่าน ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรขอกราบเรียนเชิญครับ ถอยหลังอีกนิดนึงไหมครับเดี๋ยวเก็บภาพไม่หมดนะครับ เดี๋ยวความกว้างเก็บภาพไม่หมด รบกวนสองท่านด้านนี้ดีกว่าครับไม่สวยงามครับพี่ๆเก็บได้หมดไหมครับ นะครับมองกล้องนะครับ โอเคขอบคุณมากครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่าน เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครับท่านคณะผู้บริหารรวมถึงท่านผู้อำนวยการสำนักทุกท่านครับได้มอบช่อดอกไม้มอบแจกันดอกไม้แสดงความยินดีแล้วก็ร่วมถ่ายภาพนะครับกับท่านผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรครับเรียนเชิญครับ หมดไหมครับ รบกวนปลายแถวตีโค้งขึ้นมานิดนึงนะ ลำดับต่อไปครับจะเป็นในส่วนของท่านผู้บริหารของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานำโดยท่านรองนพเก้า โอเคได้หมดเลยนะ โอเคถ้าพร้อมแล้วมองกล้องยิ้มสวยๆนะครับ งานกับท่านผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านรองก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวนี่มีแค่2ชุดก็หมดแล้วครับ
ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณทางท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรท่านเลขาธิการวุฒิสภานะครับแล้วก็ผู้บริหารของรัฐสภาทุกๆท่านตลอดจนประชาชนและก็สื่อมวลชนที่ติดตามพิธีการในวันนี้นะครับ ก็นอกจากคำขอบคุณก็ขอกล่าวคำสวัสดีในโอกาสที่กระผมได้รับโปรดเกล้าเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณที่ทุกคนให้ความไว้วางใจนะครับในการทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภา หลังจากนี้ผมจะหารือพรรคฝ่ายค้านถึงแนวทางในการทำงานของฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรและทำหน้าที่ในการตรวจสอบถ่วงดุลฝ่ายบริหารให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายบริหารหรือรัฐบาล โดยคำนึงถึงประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ และผมยืนยันว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้อย่างตรงไปตรงมาที่สุด ให้คุ้มค่าเงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ให้สมกับประชาชนที่เลือกเรามาไม่ว่าเราจะทำในฐานะของฝ่ายค้านก็ตาม ทั้งนี้เราพร้อมเดินหน้าเสนอกฎหมายต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทุกคนและพร้อมสนับสนุนและร่วมผลักดันกฎหมายต่างๆทุกฉบับไม่ว่ากฎหมายเหล่านั้นจะถูกเสนอมาจากฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายใดก็ตามตราบใดที่เป็นกฎหมายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนคนส่วนใหญ่พรรคประชาชนและพรรคร่วมฝ่ายค้านเราจะหารือภายในวิปฝ่ายค้านในการสนับสนุนกฎหมายดังกล่าวร่วมกัน แม้เป็นพรรคฝ่ายค้านแต่ผมเชื่อว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในระบอบประชาธิปไตยหลังจากนี้กระบวนการทำงานของรัฐสภาก็จะครบถ้วนสมบูรณ์ในฐานะที่วันนี้ผมได้รับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านอย่างเป็นทางการก็จะขอทำหน้าที่ต่อไปอย่างเต็มที่ครับ ต่อจากนี้ก็ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนท่านใดมีคำถามก็เชิญได้เลยครับ
ถามถึง roadmap การทำหน้าที่ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านหลังจากนี้จะมีอะไรยังไงบ้าง โดยเฉพาะเรื่องของ คนตั้งเป้าไว้ว่าจะมีการอภิปรายทั่วไปหรือว่าไม่ไว้วางใจยังไง
ครับ
ในสมัยนี้อาจจะทันอาจจะเป็นสมัยหน้าหรือเปล่า
เริ่มจากใกล้สุดนะตอนนี้นะครับวันพุธนะครับก็จะมีในเรื่องของกฎหมายพรบการแข่งขันทางการค้านะครับซึ่งตอนนี้มีทางพรรครวมไทยสร้างชาติก็มีเสนอร่างมาประกบนะครับซึ่งทั้งสองร่างเนี่ยผมคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับร่วมกันนะครับที่จะทำให้การกำกับดูแลนะครับของธุรกิจขนาดใหญ่ในประเทศเนี่ยไม่เกิดการที่พูดได้ง่ายว่ากินรวบตลาดนะเพราะเรื่องนี้ก็อยากจะให้ไม่ว่าพรรคฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลถ้าเห็นประโยชน์ร่วมกันก็อยากจะให้ผลักดันกฎหมายฉบับนี้ร่วมกันนะครับใจความสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ก็คือเรื่องที่มาของคณะกรรมการ นะครับทำอย่างไรที่จะให้ มีหน้าที่ที่เป็นกลางที่สุดนะครับอย่างกรณีของพรรคประชาชนได้เสนอว่าที่มาก็เสนอมาจากทั้งสัดส่วนของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะครับแล้วก็สัดส่วนส่วนหนึ่งมาจากทางคณะกรรมการเสนอเข้ามาแล้วก็ต้องผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรนะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบโมเดลหนึ่งที่เราสามารถไปหารือกันต่อได้ในวาระที่2และวาระที่3นะครับกฎหมายอีกหลายๆฉบับนะครับที่กำลังจะเข้าสู่วาระการประชุมในสมัยประชุมนี้ก็ยังมีอีกหลายชุดนะครับอย่างเช่นในเรื่องของพรบนะครับระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมทำอย่างไรให้รัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพนะครับผมเชื่อว่ากฎหมายหลายๆฉบับแบบนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อระบอบประชาธิปไตยเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อเต็มที่นะครับในส่วนของการอภิปรายนะครับ แบบไม่ลงมติหรือว่าตามมาตรา152และ151ก็คืออภิปรายไม่ไว้วางใจก็กำลังมีการหารือกันอยู่นะครับก็อยู่ใน กระบวนการของพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับคิดว่าอย่างเร็วที่สุดณตอนนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงต้นปีหน้า นะครับอย่างไรก็ตามเดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากหารือกับพรรคร่วมเสร็จยังไงก็จะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งครับ
มองเป้าหมายในการเป็นผู้นำฝ่ายค้านไว้ว่ายังไงบ้างว่ามีความสำเร็จอะไรบ้าง
ครับอย่างแรกผมคิดว่าก็คือการทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ นอกจากเรื่องของการทำหน้าที่ตรวจสอบแล้วสิ่งที่สำคัญกว่าไม่แพ้กันก็คือการให้ข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลอะไรที่เราคิดว่าเป็นข้อเสนอแนะที่ดีกว่าเป็นนโยบายที่ดีกว่า ในฐานะพรรคร่วมฝ่ายค้านผมคิดว่าเราพร้อมที่จะเสนอให้รัฐบาลเลือกไปหยิบดำเนินการตราบใดที่เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ นะครับนอกเหนือจากนี้ก็จะมีในเวทีผู้นำฝ่ายค้าน พบประชาชน นะครับก็อาจจะมีการสัญจรไปตามจังหวัดต่างๆที่มีปัญหานะที่เราได้รับร้องเรียนเข้ามาก็จะเป็นนกลไกที่ทำในฐานะของผู้นำฝ่ายค้านกับพรรคร่วมฝ่ายค้านได้ครับ
ในเรื่องการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับที่พรรคประชาชนเสนอไป70 เขตเนี่ยสุดท้ายแล้วจำเป็นต้องพักไปจนถึงออกพรรษาการจริยธรรมก่อนไหมครับเนื่องจากว่าทางพรรคร่วมเนี่ยมี มีความเห็นต่าง
ครับเรื่องนี้ก็เป็นตัวระบบของการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่เห็นได้ชัดว่าถ้าจะมีการแก้ไขได้เนี่ยจะต้องได้รับความเห็นตรงกันจากทุกฝ่าย นะไม่ว่าจะมาจากฝั่งสวเองฝั่งรัฐบาลเองหรือว่าฝั่งฝ่ายค้านเองนะครับเพราะนั้นสิ่งที่พรรคประชาชนยืนยันในตอนนี้ก็คือเรายืนยันว่าในเรื่องของมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยมีปัญหาที่เราจะต้องไปแก้ไขเพียงแต่ว่าณตอนนี้ที่พักไว้ก่อนเพราะว่าถ้าฝ่ายรัฐบาลไม่เห็นด้วยนะครับอาจจะทำให้การเดินหน้าต่อทั้ง7ฉบับทั้ง7ชุดทำให้ถูกตีตกไปทั้ง7ชุดเลยเราก็เลยพักไว้1ชุดก็คือมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับที่ยังเหลืออีก6ชุดที่เหลือที่หลายๆเรื่องเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับอย่างเช่นในเรื่องการยกเลิกบังคับการเกณฑ์ทหารนะครับสิทธิการศึกษาสิทธิของประชาชนต่างๆนะครับก็อยู่ในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตราอีก6แพ็กเกจอีก6ชุดที่เหลือด้วยซึ่งอีก6ชุดที่เหลือเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลถ้าเห็นประโยชน์ตรงกัน นะครับก็ไม่มีเหตุผลอันใดที่จะไม่เห็นด้วยกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญอีก6ชุดดังกล่าวนะครับในขณะเดียวกันเราก็ยังอยากยืนยันอีกครั้งว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถดำเนินการไปได้ทั้ง2ช่องทางพร้อมๆกันก็คือการแก้ไขทั้งฉบับและแก้ไขรายมาตราซึ่งณตอนนี้พรรคประชาชนและก็ในกลไกของพรรคร่วมฝ่ายค้านเองเราก็จะมีการหารือกันนะครับในการผลักดันนะครับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญอีก6ชุดที่เหลือ นะครับในส่วนของร่างแก้ไขมาตรฐานทางจริยธรรมเรายังยืนยันว่าสิ่งที่เราเสนอร่างแก้ไขนั้นเราแก้ไขในเชิงระบบไม่ได้แก้ไขมาตรฐานทางจริยธรรมของนักการเมืองเพียงอย่างเดียวเรายังยืนยันว่านักการเมืองควรจะต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรมเพียงแต่กลไกมาตรฐานทางจริยธรรมนั้นควรจะต้องเป็นกลไกที่เราตรวจสอบกันภายในองค์กรเองไม่ควรจะต้องถูกผูกขาดจากองค์กรใดองค์กรหนึ่งอย่างเช่นศาลรัฐธรรมนูญที่ทั้งกำหนดกติกาเองแล้วก็บังคับใช้เองนะครับก็อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งทางการเมืองในเหตุการณ์ที่ผ่านมาอันนี้ก็คือข้อเสนอของพรรคประชาชนนะครับแล้วก็ตอบเหตุผลว่าทำไมเราถึงพักร่างนี้ไว้ก่อนเพราะกลัวว่าจะถูกนำมาใช้เป็นเหตุผลในการปัดตกอีก6ร่างที่เหลือครับ
เรื่องพรบประชามติครับล่าสุดทางสวก็ได้แก้กลับมาเป็นเสียงข้างมาก2ครั้งแล้วก็ส่งกลับมาที่ทางสสในส่วนของพรรคประชาชนเองยืนยันว่าจะแก้ไขไปตามเรื่องต่างๆที่เราได้ส่งไปก่อนหน้านี้
ครับเรื่องนี้ก็เป็น สิ่งที่น่ากังวลนะครับว่าการแก้ไขทั้งฉบับเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ทันต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าปี 2570 นะครับเพราะว่าถ้าพรบประชามติเสร็จไม่ทัน นะครับก็เนื่องจากว่าพสวต้องไม่เห็นด้วยแล้วก็กลับไปใช้ในเรื่องของ Double Majority เนี่ยอาจจะต้องทำให้มีการตั้งกรรมาธิการร่วมนะก็จะทำให้กระบวนการในการพิจารณาพรบประชามติยืดเยื้อออกไปอีกก็จะทำให้กระบวนการประชามติที่ตอนนี้เนี่ยติดล็อกกันอยู่ที่ว่าต้องทำ3ครั้งคือครั้งแรกก่อนที่จะแก้ไข256เพื่อเปิดให้มีสสรเนี่ยต้องล่าช้าออกไปนะครับก็ต้องรอให้ประชามติพรบประชามติเนี่ยผ่านการพิจารณาของสภาก่อนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมเองก็ยังคิดว่าเรายังพอมีหนทางนะครับในการที่จะทำให้การแก้ไขทั้งฉบับทัน 2570 ได้ถ้าเราจะทำประชามติเพียงแค่2ครั้งนะแล้วก็ยังอยากยืนยันแล้วก็เชื่อว่าจริงๆพรรคร่วมรัฐบาลพรรคใหญ่นะครับหลายๆพรรคเองก็ออกมาให้ข้อคิดเห็นว่ายืนยันว่า2ครั้งก็น่าจะทำได้ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งก็ตรงและสอดคล้องกับความคิดเห็นของพรรคประชาชนนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะต้องมีการหารือระหว่างฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะครับอาจจะต้องหารือภายในรัฐสภาหารือกับท่านประธานรัฐสภาว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยอย่างไรที่จะบรรจุร่างแก้ไข256เพื่อเปิดให้มีสสรเข้าสู่วาระการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเลยโดยไม่ต้องจัดทำประชามติก่อนถ้าเราไม่ต้องจัดทำประชามติครั้งแรกก่อนเนี่ยคือทำให้เหลือเพียงแค่2ครั้งเนี่ยก็เชื่อว่าจะสามารถแก้ไขทั้งฉบับได้ทันปี 2570 ครับ
เรื่องนิรโทษกรรมครับเมื่อวานนี้ทางฝ่ายรัฐบาลครับ ขอถอนร่างออกไปพูดคุยกับหัวหน้าพรรคฝ่ายพรรคทุกพรรคในกระทรวงการเงิน เรื่องที่เป็นปัญหาคือเรื่องเงินทองครับทีนี้กลุ่มภาคประชาชนมีจุดยืนที่นิรโทษกรรมรวมปีหนึ่งถอนไปไหม
คือเอาเฉพาะเรื่องของการถอนร่างรายงานนะครับจริงๆเรื่องของการถอนร่างรายงานเนี่ยถ้าเราไปอ่านในเล่มรายงานเป็นเพียงการแสดงความคิดความเห็นแล้วก็แสดงตัวเลือกหลายๆตัวเลือกที่เราจะสามารถเดินหน้าเรื่องนี้ร่วมกันได้นะครับเพราะนั้นก็ยังคิดว่าไม่น่ามีเหตุผลอันใดที่จะต้องถอนร่างรายงานออกไปก่อนเพราะว่าไม่ได้มีผลผูกพันใดๆอันนี้ประการแรกนะครับในส่วนประการที่2เนี่ยในเรื่องของจุดยืนของพรรคประชาชนผมคิดว่า เหตุการณ์ทางการเมืองที่ผ่านมามีผู้ได้รับผลกระทบนะครับจากคดีทางการเมืองต่างๆมากมายแล้วเราก็คิดว่าคนที่ได้รับผลกระทบต่างๆเหล่านี้ควรจะต้องได้รับการเยียวยากลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้รับความเป็นธรรมใหม่นะเพราะนั้นเรื่องนี้ไม่ว่าจะถูกดำเนินคดีด้วยคดีใดก็ตามมาตราใดก็ตามควรจะต้องได้รับความเป็นธรรมได้รับการเยียวยาครับผม
ที่ผ่านมาฝ่ายค้าน เสียงแตกตลอดในการลงมติมีถอนร่างอะไรบ้างในแง่ของการ จะแก้ตรงนี้ไหมครับ
ถ้าเป็นในเรื่องของ เสียงภายในของแต่ละพรรคเองผมก็เชื่อว่าแต่ละพรรคมีกลไกในการกำกับดูแลการลงมติอยู่แล้วนะครับอย่างถ้าเป็นพรรคประชาชนเองผมมีความเชื่อมั่นว่าไม่มีเสียงแตกแน่นอน นะครับแต่ว่าในพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันเองอันนี้ต้องเรียนตามข้อเท็จจริงว่ากลไกที่ผ่านมาของพรรคร่วมฝ่ายค้านจะใช้กลไกวิปนะครับแนวทางการอภิปรายแนวทางการลงมติถ้าเราคุยกันภายในวิปเราไปในทิศทางเดียวกันได้ก็ไปในทิศทางเดียวกันแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกอย่างพรรคฝ่ายค้านจะต้องเดินไปในทางเดียวกันเสมอไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาเป็นปกติอยู่แล้วในรัฐสภาครับ
ท่านผู้นำฝ่ายค้านคะในประเด็นเรื่องการถอนการร่างแก้ไขที่หลายมาตราค่ะเมื่อวานที่เราเห็นสัญญาณบวกของสวเนี่ยในจุดนี้เราจำเป็นที่จะต้องแสวงหา ความร่วมมือจากพรรคการเมืองที่มากไปกว่าพรรคเพื่อไทยในตอนนี้ไหมคะอย่างเช่นพรรคภูมิใจไทย
ครับเป็นประเด็นที่ ผมคิดว่าถ้าพรรค ไม่ว่าจะพรรคใดก็ตามนะครับพรรคฝ่ายของรัฐบาลพรรคฝ่ายค้านหรือว่าสวก็ตามเนี่ยเห็นประโยชน์ต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญดังกล่าวซึ่งอีก6แพ็กเกจที่เหลืออีก6ชุดที่เหลือที่พรรคประชาชนได้นำเสนอเนี่ย เกือบทุกเรื่องนะครับเป็นประโยชน์โดยตรงต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนผมก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการสนับสนุนจากทุกๆฝ่ายนะครับในการผ่านร่างแก้ไขรายมาตราอีก6ชุดครับ
เราจะต้องมีการนัดท่านไปยังหัวหน้าพรรคการเมือง อื่นๆด้วยไหมคะในจุดนี้
ที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยกันทั้งหน้าบ้านหลังบ้านอยู่แล้วนะครับก็คิดว่าเป็นกระบวนการปกติ นะครับแล้วก็คิดว่าจากคำถามเมื่อสักครู่ที่ทางพรรคประชาชนเองก็ได้พักในเรื่องของมาตรฐานทางจริยธรรมไว้ก่อน1ชุดก็ไม่น่าจะเป็นเหตุผลอันใดอื่นอีกที่ทุกๆฝ่ายจะไม่เห็นชอบกับร่างแก้ไขอีก6ชุดที่เหลือนะครับเพราะว่าอีก6ชุดที่เหลือเนี่ยก็ล้วนเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ
แต่ใน6ชุดที่ว่าเนี่ยคือเราได้มีการไปคุย อย่างกับทางหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลหัวหน้าพรรคอื่นๆด้วยไหมคะว่าเขาเห็นเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างได้ที่นำเรียนนะครับว่าคุยกันทั้งหน้าบ้านหลังบ้านผมเชื่อว่าทุกพรรคณตอนนี้รวมถึงสมาชิกวุฒิสภาด้วยเนี่ยเห็นตามหน้าข่าวอยู่แล้วว่าสิ่งที่พรรคประชาชนได้นำเสนอมีอะไรบ้างหลังบ้านเองก็มีการพูดคุยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งระดับพรรคระดับของสมาชิกแต่ละคนสสแต่ละท่านก็มีการพูดคุยหารือกันตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
เขาหนุนไหมคะในเบื้องต้นเขาให้ความสนับสนุนไหมคะ
ยังไม่เห็นสัญญาณในเชิงไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเรื่องปกติมากที่ไม่ว่าระหว่างกระบวนการหารือจะเป็นอย่างไร ตามหน้าข่าวที่เราเห็นยกตัวอย่างอย่างเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมก็เห็นว่าสัญญาณก่อนหน้านี้เป็นในทางบวกมาโดยตลอดนะแต่พอถึงใกล้ๆเวลาบางทีก็มีการ ที่จะเปลี่ยนเรื่องของข้อคิดเห็นบ้างนะครับเพราะในเรื่องนี้ผมอยากให้ติดตามการประชุมนะที่ผ่านมาเรามีการพูดคุยกันตลอดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมเองก็ไม่สามารถไปพูดแทนพรรคอื่นได้นะเพราะนั้น ตอนนี้ตอบได้ว่ายังไม่ได้เห็นสัญญาณในเชิงไม่เห็นด้วย นะแต่ก็อยากให้ติดตามผลการประชุมแล้วก็ผลการลงมติครับ
ในเบื้องต้นได้มีการนัดหรือยังคะว่าทั้ง6ฉบับจะเข้าในช่วงระยะเวลาไหนอย่างไร
ก็คิดว่าน่าจะอยู่ภายในช่วงเดือนตุลาคมนะครับช่วงนี้ครับ
เราเองต้องมีการกระชับความสัมพันธ์กับพรรคพลังประชารัฐที่อยู่ใน ซีกฝ่ายค้านมากขึ้นครับเพื่อทำงาน
คงใช้กลไกของการประชุมวิปพรรคร่วมฝ่ายค้าน นะครับก็เป็นกลไกปกติตามระเบียบปกติในรัฐสภาในสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้วนะครับก็คิดว่ากลไกเท่านั้นก็น่าจะเพียงพอ นะครับแล้วก็คิดว่าในเรื่องของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นหน้าที่ของสมาชิกทุกคนก็คาดหวังว่า พรรคร่วมฝ่ายค้านก็จะทำหน้าที่ตรงนี้อย่างเต็มที่ครับ
จากนี้ไปทาง จะมีการตั้งวิปฝ่ายค้านจริงๆใช่ไหมคะ
ครับในกลไกของวิปจริงๆต้องบอกว่าแต่งตั้งโดยท่านประธานวันนอร์นะครับที่ผ่านมาถึงแม้ยังไม่มีผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยกลไกวิปทำงานอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโดยหลักการแต่งตั้งท่านประธานเป็นคนแต่งตั้งให้นะเพราะนั้นก็จะตอบคำถามว่า ไม่ได้มีผลกระทบหรือต้องมีการตั้งใหม่แต่อย่างใดเพราะว่าที่ผ่านมาก็ทำหน้าที่ต่อเนื่องมาโดยตลอดอยู่แล้วครับ
ในส่วนของวิปฝ่ายค้านตรงนี้เราจะมีการ top up พรรคพลังประชารัฐเข้าไปด้วยยังไงไหมคะ
เดี๋ยวต้องมีการหารือกันนะครับซึ่งเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอทราบการความคืบหน้าจากทางวิปท่านประกรณ์วุฒิก่อนนะครับ
ในตำแหน่งเป็นกรรมการจริยธรรมสภาในตอนนี้มันมีประเด็นข้อร้องเรียนของสสเรื่องของการคำนวณไม่มาประชุมหรืออะไรที่มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการสั่งเนี่ยค่ะในส่วนตรงนี้เนี่ยเรามองประเด็นนี้ยังไงบ้าง
ตรงนี้ก็มีการเดินหน้าเต็มที่แน่นอนนะครับอย่างที่พรรคประชาชนได้ยืนยันว่ามาตรฐานทางจริยธรรมควรจะต้องถูกบังคับใช้ภายในองค์กรนะครับในขณะเดียวกันถ้ามีประเด็นแบบนี้นะครับเกิดในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยถ้าคณะกรรมการจริยธรรมสภาไม่ดำเนินหน้าอย่างตรงไปตรงมาและเต็มที่เนี่ยผมก็คิดว่าจะเป็นการทำลายศรัทธาของประชาชนที่กลายเป็นว่าสภาผู้แทนราษฎรกำกับดูแลกันเอง เป็นเพื่อนสมาชิกด้วยกันเองแล้วไม่เดินหน้ากำกับดูแลในเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมนะเพราะนั้นเรื่องนี้จริงๆผมคิดว่าในกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเองก็เคยมีการหารือในเรื่องนี้นะครับรวมถึงจะส่งเรื่องเข้าไปยังมาตรฐานทางจริยธรรมคณะกรรมการจริยธรรมของสภาก็คิดว่าจะมีการดำเนินการเรื่องนี้ต่ออย่างตรงไปตรงมาอยู่แล้วครับ
ในประเด็นที่ให้ตรวจสอบพฤติกรรมของท่านประวิตรนะคะ แล้วท่านประวิตรตอนนี้ก็อยู่ในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเรามองว่าผลกระทบต่อการทำงานของฝ่ายค้านร่วมกัน
อย่างที่ได้นำเรียนนะครับว่ากลไกวิปเราก็ทำไปในส่วนของกลไกวิปนะครับส่วนตัวบุคคลเป็นอีกเรื่องหนึ่ง วิปนี่เป็นลักษณะของพรรคการเมืองต่อพรรคการเมืองส่วนตัวบุคคลใครจะปฏิบัติหน้าที่มากน้อยอย่างไรผมก็คิดว่าถ้า ไม่เป็นไปตามมาตรฐานนะครับของที่สมาชิกควรจะต้องทำสิ่งที่พวกเรา ควรเดินหน้านะครับอย่างตรงไปตรงมาไม่เกี่ยวข้องกับพรรคใดก็คือการดำเนินเรื่องในคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมของสภานะครับถ้ามีสมาชิกผู้หนึ่งผู้ใดที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่เป็นไปตามมาตรฐานครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ